นะ
ไปเลย
อัพ
<laughs>
อัพอ่ะจากความสำเร็จของซีรีส์ Step by Step อ่ะ
ครับ
เราจะมีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างอัพ
เนี่ยครับใกล้แล้วนะครับ fan meet นะครับเป็น มาในธีม outing นะครับสำหรับ Step by Step Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม
อ่า
outing กันได้นะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะเชิญชวนทุกคนมา outing ไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเราเลือกธีมเป็น outing สำหรับงาน fan meet ของ Step by Step
ก็ด้วยความที่บอกว่าStep by Step มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะการแบบว่า
เออไปเอา
เราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศ
อ่า
ไป outing กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าสนุกสนาน
ทีมงานก็จะเป็นลักษณะการไป outing ของกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า พวกเราคิดกันมานานครับผมเราขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน
งั้นแสดงคนที่แบบอยากไปร่วมงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปเลยสำหรับการไป outing
เตรียมตัวได้เลยครับผมก็ไป outing นี่แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากไปทำอะไรบ้างบางคนก็อยากไปสนุกกับเพื่อน
อืม อืม
บางคนอยากไปหาของกินอร่อยๆบางคนอยากไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มีหมด
ไม่ใช่
ได้หมดรองรับหมดครับผม
มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ fan meet ครั้งนี้
อ่ะคือถ้าถามว่า พิเศษมันก็พิเศษมันก็มีอะไรพิเศษอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจจะต้องขออุบไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม
ฮะ มีการเตรียมพร้อมไปกี่ขนาดไหนแล้วสำหรับ
ก็เตรียมพร้อมอยู่ครับ ถ้าเมื่อกลางวันผมบอกว่า 51.75% งั้นตอนนี้ 51.76% แล้วกัน
อ่า วันนี้เป็น 60ละ
<laughs>
เพิ่มอยู่
เออ
เพิ่มมานิดนึง
พูดตอนกลางวันพูดไปแล้วครับ
อย่างพอพี่
จริงๆ
อ่ะพี่หนุ่มก่อนเลย
เอายิ้มก่อนก็ได้ครับ
อ่ะได้ได้ได้อย่างพอพี่อัพเดบิวต์การทำแบบผู้จัดสำเร็จอะไรอย่างงี้มันดีใจขึ้นไหมคะหรือว่ามีโปรเจกต์ต่อไปเลยยัง
คือส่วนตัวก็ดีใจครับ ดีใจที่ ถ้าย้อนกลับไปเนาะ day one ก่อนที่เราจะเริ่มแบบก้าวเข้ามาลองทำหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเคยพูดไว้ว่าเอออยากจะทำให้ดี
อ่า
ถ้าไม่ดีจริง ๆ ก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านจริง ๆอะไรเงี้ยใช้เวลานานมาก
อืม
ใช้เวลาแบบ ใช้เวลาไปเยอะมากจริงๆการลงทุนเรื่องของเวลาก็ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็
อืม
ลงทุนเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากแล้วก็
อืม
พอเราได้partner ที่ดีเนาะอย่าง D Hub House อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรามี ความคิดที่ตรงกัน ก็คือถ้ามันยังไม่ดีจริง ๆ ก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วสุดท้ายมันก็ ออกมาเป็น ค่อยๆรัก step by step อย่างที่ทุกคนอาจจะได้ดูกันนะครับ ก็ พูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมัน ส่วนตัวมันคือมันเหมือนมันภูมิใจใน
Fulfill มาก
fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลาย ๆ คนนะครับ
แสดงว่าเราก็ภูมิใจกับมันมากแสดงว่าเรามั่นใจในการทำงานชิ้นต่อไปมากขึ้นเรื่อย
มั่นใจไหมความจริงแล้ว ระหว่างทางอย่างที่ได้พูดไปบนเวทีด้วยว่ามันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน ก็ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าต่อไป มีโปรเจกต์หน้าที่จะทำมันก็จะมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมันไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า เราทำไปแค่เรื่องเดียวเอง ยังมีข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้ทดลองได้ลองเจอได้ล้มล้มใหม่ลุกใหม่ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
แต่จากความสำเร็จของมันไม่ทำให้อัพแบบว่าเอ้ย เอาหลักเรา proud มากขึ้นเราภูมิมั่นใจมากขึ้นในการที่จะก้าวเดินแบบอย่างมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่เรื่องเดียวนะ <laughs> หมายถึงว่ามันก็แบบว่าถามว่า มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อรอ โอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
ยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้นตอนนี้เลยอัพคือมันต่อยอด
ความจริงก็มีอยู่ครับผมมีอยู่มี plan อยู่ครับผมในปีหน้า
มันกดดันไหมให้ในการในผลงานต่อๆไปของเรามันรู้สึกว่า
เออหลังจาก
กดดันครับกดดันกดดัน
ความสำเร็จอืม
กดดันแต่ว่า มันก็กดดันอะ <laughs> ก็กดดันจริงๆแหละเขา ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อ่า
มันก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละถึงจะ
นะ
ดันตัวเองให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไป
พุช
อย่างงานเยอะขนาดนี้มันมีเวลาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ไหม
เออมีครับมีครับช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้กลับมาออกกำลังกาย
ห่างไปกี่เดือนคะ
แต่ผลงานซีรีส์ของเราที่เล่นกับที่อื่นก็กำลังจะออกมาละครออกมาเหมือนกันใช่ไหมอัพมีเรื่อง
มีครับมีด้วยครับผมก็มีสตาร์ทอัพครับผม
สตาร์ทอัพใช่
มีสตาร์ทอัพครับ StartUp Thailand ครับ
ตอนนี้ทับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับที่
ความจริงถ่ายเสร็จสักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วอยู่ในช่วงของ
เสร็จไปแล้ว
post production อยู่
ปีนี้เราจะได้ดูกันไหมฮะสตาร์ทอัพที่จัด
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมต้องอันนี้ต้องเช็คกับทาง True CJ อีกที
ทางเขาไม่ได้ขอยังไม่ขอคิวอัพในการ PR มานะ
ขอแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าก็มีไปลงเสียงมาแล้วครับผม
อืม
ก็อยู่ในผมว่าอยู่ในขั้น post production ด้วยแหละครับ แล้วก็
อืม
อย่างหนึงเหมือนแบบว่า ค่อนข้างงานเขาค่อนข้างละเอียดละเอียดมากจริง ๆก็ดีใจแล้วก็
อืม
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าได้เล่นกับทั้งเบลเองเบลเขมิสราเนาะพี่เกรซพลพี่ก้อยอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แล้วก็พี่เชาแล้วก็อีกมากมาย คือทุกคนแบบเก่งมากก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกคนแบบ
อืม อืม
รวมถึงทีมงานทุกคนคือมันละเอียดมากในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เอออัพ
เป็น feel ใหม่จริงๆเป็น feel ใหม่จริงๆกับเรื่องนี้
มั่นใจขนาดไหนว่าผลงานชิ้นนี้จะต้องออกมาดีแน่อะไรเงี้ย
คือ ผมมั่นใจในทีมงานทุกคนนะเพราะว่ามั่นใจว่าทุกคนแบบเต็มที่แบบเต็มที่จริง
อืม เออ
ๆ เลยเพราะว่าบทมัน
เออ
ทั้งถ้าพูดถึงในฐานะนักแสดงเองตัวบทยากมากก็ยากมีความยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสร้างแล้วกันการ production อย่างเงี้ยก็มีความยากของเขาอยู่แต่ว่าทุกคนแบบ คือทุกครั้งที่ไปกองหรือทุกครั้งที่ไปเจอทุกคนคือทุกคนใส่เต็ม100%แน่นอนครับผมก็
ปินกดดันไหมอ่ะเพราะว่าจากความสำเร็จของต้นฉบับของเกาหลีที่แบบซักเซส
อยากให้เราติดตาม โอ้กดดันสุดๆ <laughs> กดดันสุดๆก็ต้องทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆครับแล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่ง IG ผมมีแต่ suggest post เป็นเรื่อง สตาร์ทอัพเรื่องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมรับคำเปรียบเทียบไหมเพราะมันต้องมีอยู่แล้ว
ผมว่ามีอยู่แล้วล่ะครับมีอยู่แล้วล่ะครับก็น้อมรับทุก
อ่า
feedback ครับผมก็ต่อไปเราจะได้ ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
เราจะได้ดูเร็วๆนี้นะปีนี้ได้ดูไหม
หวังว่าเช่นกันครับผม
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
อะไรนะฮะ
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
ไม่แน่ใจเลยครับผมวันนี้ต้องเช็คกับทาง
ใช่จริงๆโอเค
ทีมครับผมใช่ ครับก็ฝาก fan meet ด้วยนะครับวันที่
อ่าแฟนนี้
18 พฤศจิกายนนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ
เอากดบัตรวันไหนกดบัตรวันไหนเอา
กดบัตรวันที่30 กันยายนนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
กดทางไหนก่อนบอกด้วย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เอาพี่กดไปแล้ว
ได้ทั้งไทยทิคเก็ตเมเจอร์และ thaiticketmajor.com อะไรนะ
เอาพี่กดไปแล้ว
ฮะกดไปแล้ว บ้าน่ะเรายังไม่ได้กดเลย ครับผมขอบคุณมากนะ